สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมียวันนี้จัดหนัก
เออ
สามมึง
เฮ้ย
เพราะมันคือสิ่งที่รอคอยและอยากปลดล็อกมาตลอด
เหรอ โอเค
โดมินิกโซบอสไลแต่เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยแล้วจะขำแต่ไม่เป็นไรไว้ให้มันเป็นปัญหาของผม
ได้
แต่อันดับแรกครับไปครับได้ข่าวว่ามีคนชอบเสยผมเข้าเกม
อันนั้น
จริงหรือเปล่าดูดิ
เดี๋ยว เขาเล่นด้วยคนดิ
เอาไงดี เราทดสอบกันเองก็แล้วกัน
ต้องทำโอทีกันละ
Let me set the record straight for a minute.
Chip shot.
Hate, I get it. Stay with them. I don't give a I'm cool with it, fam.
Technical dribbler.
Keep the fans with them. Yeah. They gon' remember my...
Speed dribbler.
Yeah. You and I, they already. He an outlaw getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah. They gon' remember my... Yeah. We let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day a dollar. Keep your money, rather have you pay the homage. The later profit, we go freeway on it. Yeah, the real one, not the copper. If you need reminding, holla, we ain't not the same though. Real since day one and I ain't gonna change up. Remember my name. Yeah.
ฟอร์มผมไม่เคยตกเลย เฮ้ย เอาดีๆดิ
โทษทีพี่
Let me relax. Stop assuming.
ฟืดฟืด
อื้อหือ นี่
อย่างเท่เลยก็ต้องติดตลกซะหน่อย
ติดฮาซะหน่อย
นะครับพี่ชายที่น่ารักของพวกเรานะครับ
ครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับ FC ออนไลน์เปิดตัวนักเตะไทยคนใหม่ลีซอร์ซึ่งรับฟรีที่
ฮะ
Battle Pass 30 ตั้งแต่กันยายนเป็นต้นไปนะ
ครับ
ฉะนั้นโอ้โหช่วงนี้ไทยเบสเริ่มสร้างทีมได้มันแล้ว
มาแล้วใช่มาสามแล้ว
แล้วไปรวมกับเมื่อก่อนที่มีอยู่
ถูกต้อง
เริ่มมันแล้วนะการสร้างนักเตะไทยในเกมนะครับก็อย่าลืมไปจอยไปร่วมสนุกกันนะครับคราวนี้ครับกิจกรรมในวันนี้คุณผู้ชมครับเราจะมาไอ้นี่อีกแล้วนะ
เออ กระ ฮะ
Selectable Milestone
ชอบจังเลย
ต้องจัดจริงๆแล้วรอบนี้คือเห็นตั้งแต่ตอนในเพจเขาอัปเดตอะ
อ่า
ปึ้ง Selectable Milestone 23 Hard Worker HW โซบอสไลน์ต้องมาสักที
ครับ มา
เขาบอกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของนักเตะคลาส 23 HW สามารถจับจองสุดยอดนักเตะได้แล้ววันนี้
นี่
กิจกรรมนี้ถึง 15 ตุลาคมนะครับ
ครับผม
นี่เลยครับ
นี่โอ้โหพร้อมเล่นละ
ที่มันฮาคืออะไรรู้ไหมที่บอกไว้นะครับ
คือ
คือเติมด้วยความมุ่งมั่นว่ากูเอาแน่ แบบ
เน้นเลย
กิจกรรมนี้เพราะว่า HW ทุกคนน่าจะรู้นะ ผมแบบว่าโซโบนี่แบบ
เราเรียกร้องมาตลอดหลายคลิป
ต้องเอาให้ได้ ประเด็นคือ ID นี้ full อิตาลี
อ้าวแล้วกดไปทั้ง3
เติมผิด ID แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา
เอามาก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวอย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น
ใช่
มันไป trade หากันได้
โยกย้ายใส่พวกโยกย้ายกันได้
มัน ID ตัวเอง 2 อันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไร <laughs> อ้าวเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจัดหนักสักหนึ่งกิจกรรม เพราะว่าเขาบอกเลยตามล่าหานักเตะ 23 Hard Worker
ครับผม
แล้วใบที่เด็ดเนี่ยมันคือเราจะได้เปิด 3 ใบ ตอนแรกปกติเราจะเอาขวามือนะคูณ 2 ไว้ก่อน แต่นี่มันดาบ50อะ
ใช่ โอ้เออว่ะ
จาก120เหลือ 50อะขอ 50ด้วยกัน
มัน เยอะอยู่นะ
เที่ยหรือเอา120ดีวะ
เฮ้ยเอา50พอ50 50
เอาไงดีวะ
50 50
นี่เดี๋ยวลองปรึกษาไอ้เจมดูเดี๋ยวลองต้องลองทักไปถามไอ้เจมไอ้เจมว่าไง
ได้ ตอนนี้ผมมีความรู้น้อย
<laughs> หรือแม่งไม่ทันใจว่ะโทรหามาดีกว่า
โทรไปมันไม่ตอบไอ้นี่ตั้งแต่มีลูกก็เปลี่ยนไปแล้ว
เจ้าก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอโอเค
ฮั
ฮัลโหลครับพี่
ลโหล
ครับผม
ครับผมนี่ไปรษณีย์ไทยนะครับ คุณมี
ครับผม
พัสดุตกค้าง
อ๋อ
ตอนนี้ครับ
อันนี้อ๋อ ได้ครับผมเขียนไว้ชื่อเอริกเทนฮากครับ
ไอ้ของกูอันนั้นอะ
อ๋อ <laughs>
เฮ้ยไอ้เจม
ครับ
แลกครบล้าน FC ควรเอาดับ50หรือ120
จริงๆอ่ะเขาเอา top 50กันครับพี่ เพราะว่าตัวเลือกมันน้อย แต่ว่าสมมติว่าพี่อยาก fight กับพี่กุ๊กเนี่ยก็120 fight กันได้
โอเค งั้นกูเอา50ขอบคุณมาก
โอเคครับ
โหยเจม
<coughs> แล้วไอคอน TM อ่ะ
ไอคอน TM เขาเลือกอีกอันตรงข้ามกันครับพี่
โอเค งั้นคิดถูกแล้ว เราต้องดับไหมดับ50ต้องมีคัดไหม
มีครับกับพี่ประมาณสัก10ตัว แล้วพี่ก็ลองดู stat พวก108อ่ะ
โอเค
มันไม่ได้มีใส่เข้ามาเยอะ แล้วก็ระวังพวกตัว GK สเปนพี่อันตราย
โอเคโอเคได้นั้นเดี๋ยวผมต่อสายไปทางสน.ให้นะครับ คุยกับเจ้าหน้าที่เลยฮะ
หาจ้าโทษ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 อ๋อ
ตูด ตูด ตูด
โอ้มันตัดสายไปแล้วอ่ะ
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยครับ
อ๋อตัดสาย
อ๋อมันยังอยู่นี่หว่า
อ๋อ <laughs> ไอ้ยี่ซื่อซะด้วย
เออ
นี่สวัสดีคนดูด้วย
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ไปซะไอ้เหี้ยขอบคุณมาก
ไปนะ
ครับพี่โอเคครับ
ตามนี้ตามเจมส์สลิกบอก
เรารู้สิ่งที่เราต้องทำแล้ว
เลือก 120
นะครับทุกท่านแล้วก็เราก็ต้องเอาตั๋วมานี่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
<laughs> เออคุยตั้งนานไม่ได้อะไรเลย
ไปลุยเลยครับกดยับยับยาวๆ
ไป
ไม่ต้องแจ้งเตือนอ่ะกูไปยกเลิกซะละครั้งที่1ครับเดี๋ยวรางวัลใหญ่มีเลยเนี่ยไอคอนอันนี้อยากได้ประมาณนี้มากกว่า
122 อ๋อ
บวก 8 บวก8
บวก 8 บวก8บึ้มบึ้ม
3ครับเรากด15ครั้งมันเกินไม่ได้อยู่แล้วแหละเงินไม่พอ
เออ วงเงินเต็มครั้งที่เติมเยอะที่สุดเลยนะ
เอาจริงๆก็คือ
จริง
ไอ้นี่ได้แหละมันก็ไม่ได้ทำนานไงเราทบ
ทบต้นทบดอก โหแป๊บเดียวอ่ะดูดิ
ไอ้บวก8ไม่มาเลยแต่ไม่เป็นไรเราตั๋วตอนนี้ได้เกือบ1,000
เหลือ 2 ครั้ง
ใบละ
ใช่
หมดจริงด้วย
หมดแล้ว
แล้วก็อย่าลืมมาอ๋อต้องแลกก่อนอันนี้ครั้งแรกได้ส่วนลด 70% ดูซิเราจะได้ทั้งหมดกี่อัน6 หูแค่นี้หูชากูพูดเลย
ครับ โอ้โห ดีกันหูไหม้เลยมา
ไปกิจกรรมนี้คิดว่าคงไม่ย้อนมาเล่นแล้วเราเอาเศษที่เหลือแลกเงินเลย
จัดไป จะมาซ้ำก็กระไรอยู่ที่รอบไป3แล้วเนี่ย
คงไม่ได้ย้อนมาเล่นอยู่แล้วได้อะไรกูเอาก่อนเลย
รวบๆไปเอาโค้ดมาด้วย
แล้วก็อย่าลืมรับโค้ชด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุด3
นี่
ล้าน FC ต้องเลือกก่อนลืมอันนี้ Protection
เออ
อันนี้104
101
เราก็ต้องเอาการันตีบวก8สิ
การันตีกันไม่การันตีว่าการันตีดีกว่าพี่
อันนี้เอาขวาอันนี้เอาทับ50
จัดไป
1ชุดครับ2ชุดครับ
นี่
3ชุดครับ
โอเค
ติดอันดับกับเขาไหม
รีสักทีรีสักทีรู้เรื่องเลย
ไม่ต้องดีหรอกดิเราดูแต่ใช้ตั๋วไป900อย่างนี้พันโอ้โหนี่
อ๋อว่ะ อีกสักหน่อยปะล่ะ
บอกพอแล้วโอ้โหแค่นี้ก็กั้นใจแล้วนะ
อ๋อ โอเค โอเค แค่นี้ก็เต็มแล้วนะเต็มกราฟแล้ว
แค่นี้นี่ก็สุดก้ำกลืนแล้วอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าหน้าเกมกันครับทุกคนครับ
ครับ โอเค
มาแล้วคอมเมนต์มาพี่กุ๊กใส่แมสทำไมครับ
มันเกี่ยวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหูครับ
อ๋อโอเคแมสมันเกี่ยวกับหูเหมือนแว่นคนละเกี่ยว
ใช่ อ๋อดีมีอาการเหมือนจะมีอาการป่วยก็เลยใส่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าใช่ครับ
แล้วซึ่งทางบ้านไม่มีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวคนสงสัยไง
เออ
เลยชิงถามให้ก่อนเลยตอนนี้นี่ของเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดส่วนมากจะลงเอยด้วยเลข3พวกที่ลงเอยด้วยเลข3ก็คือโปรแรก
ครับ
มีอันนี้ที่ลงเอยด้วยเลข6ก็ที่เราใช้ตั๋วแรก
ถูกต้อง
อันนี้น่าจะมันแล้วก็หลังสุดคงจะปิดด้วย draft 50 นะครับฉะนั้นเราเริ่มกันที่ใบนี้ก่อนเลย
อ่าฮะ 3ใบ ไป
กดก่อน1ใบ
เปิดไปก่อน
บวก6ถึงบวก8 HW แน่ๆแหละธง
เอา บวก7มา
เพื่อ
อ๋อ
มึงเลือกได้มึงเอาบวก 8สิ
อ๋อ โอเคโอเค
ฮังการีโอ้โหไฟเย็น
โอ้โห
แจ็คแฮร์ริสันครับ
โอ้โห
หูยบวก7ยัง 50,000 อ้าวโอเคถือเป็น
โอ้ยทำเป็นเล่นนะมีราคา
คราว นี้แหละกี่ทีว่าไหม
หนึ่งทีเพราะมีหลายใบดูทรงละ
โอเคได้ใครก่อน
ผมก่อน
กูก่อน
โอเค
เป็น <laughs> คนไม่ยอมคนกันเลย
มันอยากขัดใจคนเฉยๆอ่ะ
ง่ายๆวงเล็บกวนส้นตีน <laughs> ไฟ
เฮ้ย
สวย อิตาลีเฮ้ยฟูอิตาลีขอบวก 8ขอบวก 8ยังไม่มีนั่นแต่ค่ะยูโนกี้ว้า
อิตาลี ไม่ได้ ปีกซ้ายปีกซ้าย เฮ้ย
ยูโนกี้
เฮ้ย เฮ้ยดี
เฮ้ยฟินอ่ะใบนี้ได้ใช้เลยผมเล็งมานานก่อนหน้านี้
เออ
แต่ไม่รู้กิจกรรมนี้มามันอาจจะหาง่ายขึ้นนะแต่ว่าโอเคละ777โอ้โหส่งติดคุกไงไม่รู้อ่ะดูจากตัวเลข
เอาไปอื่นได้เลย
เดี๋ยวใบมึงก่อนดิ
อ๋อ ขอดีๆแล้วกันพี่นี่เขาจะได้ภูมิใจด้วย
777 km ตอนนี้
ได้
กิโลเมตร77แสนล้าน
เจอแสนล้านเอ้ยเอาไฟมาสู้ก่อนตอนนี้
เออ เฮ้ย
มานี่ไม่ใช่
มันจะใครอาจจะมาเนี่ยก็ได้นะ ไม่ใช่ว่ะบูไลเดีย
โอ้โหเฮียบวก8นี่น่าจะแพงกว่านะ
นี่ผมเองครับบวก7ครับมาครับหัวม้วนครับ
โอ้ ย โอ้ย
สาวด้วยสาวด้วยสาวครูพละเอาสาวด้วย
เต็มคูมาละ
เป็นคุณครูพละ
เฮ้ย ไม่ดีมาเป็นเดือนยังดังเหมือนเดิมเลยว่ะ
ไอ้ยังโคตรดัง
มันดังยังวะ นี่ไม่เล่นกันมาเป็นเดือนแล้วเราอะ แม่งดังมากเลย
พอดังแล้วก็ขำไม่เป็นไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย โคตรดังเลย กูแม่นดีว่ะ
กูเราต้องเปิดใบนี้ก่อนเว้ยไอ้ที่ใช้ตัวแรกอ่ะเพราะมัน overall เลย
อะไรวะ เหรอ อ๋อมันทั้งหมดเลย ก็ผัดกันไปเลย
เนี่ย3ยกอ่ะ
ทีเดียวแล้วก็มาดีดรวดเดียว
ใช้นี่ทีเดียวเอางี้ดีกว่ามัน3ยกไงมันจะต้องมีผู้ชนะแบบ2-1หรือ 3-0แล้วไม่ได้หักลบแต่ก็คือเราเปิดให้จบทีเดียวเพื่อแบบไอ้นี่ไงเป็นสกอร์นึกออกไหม
ฮะ หักลบเหรอ ใช่ ได้เลยได้เลย
มันจะได้3แมตช์ไง
โอเค
เดิมพันกันที่3ที
สามที
ดีไหม2 ก็ได้2 เพราะเหลือเยอะ2ที
ได้ สองสองสองโอเคโอเคสองที
แมตช์แรกใครก่อน
ผมก่อน
กูแล้วกัน
เป็นคนยังไงวะ
กวนส้นตีน
เออถามทำไมวะเนี่ย
โอ้ย
บวก 8แล้วน่ะ
แฮร์ รี่วิ่งเงี้ย
วิ่ง
37 หมื่น
โอเค37,000เลยล่ะ37,000 ล้านขอแพงกว่าวิ่งอ่ะ
กูก็อยากให้มึงแพงกว่าแหละ
มึงเหาะไปเลยมึงไม่ต้องวิ่งเอา เอา
โอ้โหเจ๊งแล้วยังเจ็บอีกสัตว์เอ้ย ไข่แบะ
ใครแบะ
อ๋อไข่แบะตัวนี้
ใครแบะ มันไปเบอร์หรือเปล่า
เท่ากับว่ามึงนำกูแล้ว 1-0
ได้
โอเครอบสองใครก่อน
ผมก่อน
โอเคกู
นี่สะบัดหน้าให้เลยเอา ผมก่อน
อ๋อเหมือนเป็นการเลือกอ่ะ โอ้โห เดวิดกาเซีย40 40,000 40,000 M 40.8
48ไป ลั่นลั่น
เอาไงดีวะ โอ้เจ็บอีกแล้ว
สเปรนิสกองหลังสเปนิส
เรื่องขาหลังหัวบิโออ่ะไอ้เหี้ยไปถึง 200,000 M อันนี้กูแพ้ละ
แพ้ละ
อันนั้นกูรู้ละกูดีดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสุดท้ายมาสู้กันอีกที
ได้
อ่ะมา
นี่เหลี่ยมเจ้ามือไพ่เนี่ย
เอานะ
จับสองใบก่อนเหลี่ยมเจ้ามือไพ่จับสองใบก่อน
อ๋อ เชียวอ่ะนับไหมเมื่อกี้
นับมันอีกเยอะเลยแหละ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
แล้วขูดตรงนี้ด้วย
ดังแปะ
กูก็เก่งเลยนะ
ยิ่งดีดยิ่งช่ำชอง
อ่ะถ้าเกิดแบตเมื่อกี้จบแล้วเอาสองใบนี้มาสู้กันใหม่
จบแล้วจบแล้ว ได้เลยได้เลย
ใครก่อน
พี่ก่อนพี่ก่อน
แสดงว่ามันอยากเปิดก่อนเราก็
นี่เป็นพี่ฟอร์ดกับไอ้กอร์ดอนเหรอหรือว่าอะไร
มันบอกให้เราก่อนแสดงว่ามันอยากเปิดก่อน แต่มันก็คิดได้ว่าเราอาจจะพลิกมาอย่างนี้
โอ้ย แล้ว
มันอาจจะแพลนไว้อยู่แล้ว ฉะนั้น
ผมเปิดก่อน
โอเค
ใช่ใช่
อันนี้เป็นไปตามแผนกู
นี่คิดอะไรเนี่ย
หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
มาร์คโลกาปัดให้มึงเป็น 50,000 M เลยทำง่ายๆแค่นี้ไม่ได้แดกกูหรอก
ได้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 
ลุย SW มึงมาหน่อยใบเนี้ย
เออ
นี่ใช้ตั๋วแรกอะเนี่ย
ใช่
SW จริงด้วยจัดแต่ไม่ อุ้ย
โอ้
เฉือนแฮร์ริสันลีด
ยไอ้สลีดลีด
เรายังไม่ได้ตกลงกี่ที15 ทีอันเนี้ย
เดียว
เรายังไม่ได้ตกลงกันเลยนะ
เอามาตรฐานนะ
โอเคทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวทีเดียว
ทีเดียวไม่พอมั้ง
พอ ไอ้เหี้ยเรานี่เจ็บว่ะ ปกติดังจะไม่ค่อยเจ็บเอ้ยเรานี่เจ็บ
วันนี้ดีกันมันเหลือเกิน
นี่ดังทุกดอกเลย
ไอ้ที่มันมี SW บวก8ราคาแค่ 60,000 M เองเหรอวะอันตรายแล้วคลิปนี้กูพูดเลย
ใช่
มันไม่ได้สวยงามอย่างที่ผมคิดว่ะคุณผู้ชมฮะ
แต่มันอาจจะไม่การันตีไงพวกแบบว่าไอ้นั่นอะ overall มันอะมันอาจจะปลายเปิดไปหน่อย
ต้องมาต่อกันที่ใบนี้เพราะมันลุ้น3 ปีเหมือนเดิม
เปิดทิ้งไปก่อนหรือจะเปิดก่อนแล้วค่อยเปิดทิ้งทีหลัง
อ่ะทิ้งก่อน
โอเคโอเค
อย่าใช้คำว่าทิ้งคุ้มก่อนตัวหนึ่ง
คุ้มก่อนโอเคโอเค
ไฟพุ่งอยู่แล้วแหละแต่เอ้ย SW บวก8ถูกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
63,000หรอ
เอ้ยมันมีราคานี้เยอะขึ้นแล้วเหรอแสดงว่ามันเริ่มมาแล้วไง
คนอาจจะได้เยอะแล้วอะไรอย่างงี้ไง
ตัวมันเริ่มออกหรือเปล่าหรือมันอาจจะราคานี้อยู่แล้วแต่เราไม่เคยเปิดได้เพราะปกติ SW บวก8หายากมากอ่ะอย่างน้อยก็กิจกรรมนี้ตอบโจทย์ละ
ใช่ ใช่
SW บวก8เริ่มไหลมาแล้ว
ถ้าคุณหา AW
แต่มันไม่ใช่ตัวที่ต้องการ
ตัวที่ต้องการมาอยู่2ใบที่จะเปิดกัน
ใครก่อน
ผมก่อน
เอาไป
<laughs> เอายอมซะแล้ว
กูคิดมาแล้วมึง
มันจะซับซ้อนกว่าเดิม
ใช่เนี่ยกดตรงมุมซะด้วยไอ้นี่ทิกเยอะไอ้นี่ทิกเยอะ
โซโบไฟมาก่อนโอ้
โอ้ยเนาะ เซชิโอริโก้ประตู 42,000
เหมือน ที่เจมบอกเลยระวัง GK สเปน
แม่งมาจริง ไปฮังการี
ไหน
SW ธงฮังการี
ฮังการีมา
ไฟ โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ประตูอีกแล้วสเตเคเลนเบิร์ก
เซคันเบิร์ก
ใครนะ
ตอนแรกสเตเซแค่ใครวะไอ้เหี้ย ขอโทษเร็วไปหน่อย
ไผ่นอก
ไปแล้วเอ้ยมันพูดถึงใครวะ
ไปโดนอีกซะ
อะไรวะ
กูชักเริ่มเซ็งกว่ามึงแล้วเนี่ยตอนนี้ มีแค่ยูโดกี้ ตู
ไอ้ชี้นี่โคตรดังเลยอะ เฮ้ยทุกคนเวลาผมตัดอะผมไม่ได้เพิ่มเสียงด้วยเวลามันดีดขึ้นมา
ออร์แกนิก
คือถ้าเราเพิ่มมันจะคุณได้ยินเสียงน้อยแต่เนี้ยผมไม่ได้เพิ่มเลยมันจะดังแป๊ะเลยอะ เชี่ยใครมันก็ปรบมือข้างหูอะ อารมณ์เหมือนแบบอยู่ข้างหูอะ
ไอ้เราเหลือแค่6ใบเองว่ะ
จริงวะเนี่ย
ใช่ใช่มาดิ
โอ้ย
เปิดหลังสุดดีกว่าสู้กันก่อน
ได้ได้ได้
โอเคกูก่อน
ได้เลย
นี่กูต้องเป็นคนเลือกบ้างเนี่ยแหละขอธงฮังการีมันไฟอยู่แล้วอันเนี้ย ฮังการี
ดี
โอ้โหเยอรมัน
เยอรมันได้อยู่มั้งกลางรับเยอรมัน
เฮ้ยโอ้โหเฮียเฮ้ยแม่งตัวมีเป็นร้อยเป็นพันเยอรมันออก X ตาย
X ตาย X ตาย
ใคร
ใครอ่ะ
โอ้แล้วดูมันเต้นดูมันเต้นท่าวัยรุ่นด้วยท่าวัยรุ่นนี่กระโดดลงกูโดนแล้วทีนี้
ไม่แน่ไม่แน่
โอ้ยโดน
ขอให้โดนใช่ไหม
กูอยากโดนกูอยากโดนเพราะใบนี้มันต้องดีแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอาไป
130,000ใช่ไหมเมื่อกี้
130,000 133,000นับง่ายดิ
ฮังการี เฮ้ย
กองหน้าไปเฮ้ย มีป่ะ ไม่ใช่
โอ้โหเบโต้
โอ้โหไม่เป็นไรก็มันต้องใช่แล้วอ่ะ
ถูกตัวด้วย เบโต้ ไอ้เจ๊เจ็บอีกแล้ว บาลาบาลาบาลาเบเดเบเดเบเดบาลาบาลาบาลาเบเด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 
แอะ
เอาไปเอาไปอุ้ยเจ็บเหี้ยเดี๋ยว
ดังบับ
สู้มึงไม่ได้
อย่าสู้เลยมันไม่ใช่เรื่องต้องสู้กัน
มาใบนี้เหี้ยมือมึงดีกว่ามึงกดเลย
ได้เลยได้เลย
ให้มันจบที่ใบนี้ไปเลยวะฮังการี
โปรตุเกส
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเบโต้2ตัวมาทำไมตัวเดียวก็ปวดหัวแล้ว ฮังการี สวีเดน ปีกขวาสวีเดนคูลูเหรอมีไหมปีนี้ ปึ๊บสไลด์มาแล้วคูลูโอ้โห700,000ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อย่างน้อยพี่ได้สเปอร์2ตัวละ
จริง
อูโดกี้กับสเปอร์
700,000 M อ่ะดีด 700,000 M ดี
ได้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 แน่ไม่มี
ไปเคลิมซะแล้ว
เคลิมเคลิมเลย
ขอเชิญพบกับคอนเสิร์ตวงเคลิม
วงเคลิม
อูโซโบมันอยู่บนสุดเลยมึงดูดิธงฮังการีเขียวขาวแดง
โอเคเราจำไว้
เพราะมันมาแน่ๆไอเจมบอกว่าให้คัด
คัดก่อน คัดเอาโซโบออก
พวก108นะนี่ไง108อุ้ยมีเอสตูปิยอนด้วย
สุปิยาน
คัด108ออก
โอเคนิโก้วิลเลียมเหรอ
ไอ้นิโก้วิลเลียมออก
เผื่อจะเป็นของดีอนาคตเปล่า
GK เฮ้ย GK ไม่มีมันหลอนเราไปแล้ว
มันหมายถึงตอนเราเข้าว่าระวัง GK
อ๋อดูสักหน่อย ตัว108แต่มันก็น่าจะครบแล้วนี่ไงมันครบอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้ดูตัวที่มันใช่เอาใครใช่อะทีเนี้ย
กูจะรู้ไหมเนี่ยแล้วเจมส์สลิกทิ้งปริศนาไว้ด้วย
ผมว่านะ
เขาจัดให้เราแล้ว
เราอย่าไปฝืนธรรมชาติ
ต้องแบบนี้
ผมก็ดูชื่อก่อนนิโก้วิลเลียมโบเว่นเปสซิน่าอ่ะกูฟูอิตาลีออกมึงกูก็ใช้เบนเซไบนี่
เฮ้ยนี่ก็ชื่อดัง
แบ็กดอทมุนคาบี้กาลัน เคนนี่เตเต้แบ็กฟูแลมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองดู big name กว่านี้สักหน่อยมีใครไหมที่มัน108โดมินิกโซรันกี้เอ้ยโซรันกี้น่ากูว่าเอาโซรันกี้ดีกว่าคาบี้กาลันไปก่อนเลย
เอาโซลันกี้มา
โดมินิกโซลันกี้ผมเก็บเอสตูปิยอนไว้แล้วกัน
ตูปิยาน
ทาคอฟสกี้นี่ เอาออกก่อน
เจมส์ทาคอฟสกี้
ซูเชก
โทมัสซูเชก
มันว่าเน้นเป็นตัวลุกดูมันแบบ make sense กว่าแต่หมดแล้วตอนนี้โจวิลล็อกเฮ้ยวิลล็อกกูเอาดักลันหลุยส์ก็น่าจะดีนะเป็นเซเมนี่ไป เพราะแบ็คมันไอ้นี่เตเต้ก่อนกาบี้
กาบี้น่าสนใจหล่อด้วยไป
โอ้
เฮ้ย เกือบ
โห
เอาไอคอนออกไปเลยพี่
ฮะ
ไอคอนไอโคเน่
โคเน่หรือความจริงเปสซีน่าก็ควรเอาออกวะ
เฮ้ยเรา full อิตาลีอยู่แล้ว เดี๋ยวอย่างน้อย full อิตาลีไง
กูคนควรเอาออก เอฟตูบิยอนเนี่ยมึงไปก่อนเลยสัส เฮ้ยแอนดริชมันก็เลเวอร์กับเยอรมันเลยนะรู้โลกาเตลลี่
full อิตาลี
กูโลกาเตลลี่ก่อนดีกว่าอ่ะไอโคเน่ไป
ไป
โลกาเตลลี่กีโดลอติเกสอันนี้แบ็คละโอ้
โอ้โลโบ
ว่ะเฮียมันต้องไอ้นี่จริงๆว่ะมีอีธานพินน็อกด้วยเหรอเนี่ย ซูเช็คไป
ไปเวทแฮมเนี่ยน้ำมอยไปก็ไม่มีอะไรดีเลยเบนมี
อู้เป็นไว้เฮียเป็นไว้แบบเป็นมีนะ เป็นไว้ก็ควรนะกูว่ามันตัวมันน่าจะเป็นที่ต้องการอยู่นะใครออกอะแต่มันแบ็คไงอ่ะเราไม่เอาผิดคอนเซปต์เลยเฮียเดี๋ยวกูอยากให้เป็นไว้ออกเหมือนกันนะ เปสซี่หลังไป
นี่เรา full อิตาลี
โอเคแล้วว่าอ่ะตามเนี้ย ผิดอย่าทำตาม
ดูว่าเป็นวิทยายุทธแล้วกัน
กะทานเดี๋ยวกูดูก่อนมึงจำ top 5 ไว้
โซโบบูโน่โรดิโก้แมดิสัน
กูเพิ่งเห็น
เทรนต์โอเค
สรุปออกโซโบออกเทรนต์เรียบร้อย
ตวัดเจี๊ยบ
เฮ้ยแม็คคาลิสเตอร์มันใส่ไหมยังวะเพราะแม็กก้าปีนี้อ๋อนี่ไงโอเค <coughs> สู้กันก่อน
สู้ก่อน
<coughs> มึงก่อนมั่ง
ได้
ถ้าออกโซโบดิด15 ที
ได้ หัง
ไอ้เหี้ยมันตัวเดิมแน่เลยอ่ะที่มันออกไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ็มเบโม
ไบอันเอ็มเบรโม
700,000
เบรนฟอร์ดถือว่าไม่ใช่ผลประกอบการที่ดีเท่าไหร่
ใช่กูว่าไม่ดี ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลมา
ขอลิเวอร์พูล
เอาธงชาติมาก่อน
ขอร้องแม็กก้า อาเจน
อังกฤษ
นี่โอ้โหนึกว่าแบ็ค
เฮียแมดิสันแพงนะ
โจ
โอ้โหเรื่องมากับมือ
ดาบสุดท้ายกูเลย
เรื่องมากับมือ เบเดเบเดเบเด
แม่งเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งหู
กล้องกลางวานนี่แหละโซโบอยู่นี่
วันนี้มึงดวงดีกว่ากู
ได้เลย
บาลาบาลาบาลา เบเดเบเดเบเดแม็คคาลิสเตอร์ก็ได้คือชอบปีนี้เพราะมันมีกลางลิเวอร์พูลที่ยังไม่มีไง
ใช่
ฉะนั้น
ฝรั่งเศสกองหน้า
เฮ้ย
มีเขาไหม
เฮ้ย เฮียแม่ง
อิตาลีพูดอิตาลีไง
อิลี่พ่อมึงสีน้ำเงินโทษ
เอ้ามันเรียนมันเนี่ยเล่นอยู่อิตาลี
โอเคได้
อิตาลี
ไปโกรธซะแล้ว ภาพในหัวกูสวยกูคิดว่าอย่างเจ๊งแม่งต้องได้แบบแมคคาลิสเตอร์อะ
ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเมื่อกี้เห็นเทนปุ๊บหุ้ยตัวเลือกกูเยอะว่ะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ที่มึงออกมาทั้งหมดเนี้ย โอ้โหจบแล้วแต่ว่าก็อ่ะอย่างน้อยตอนนี้ SW บวก8ยูโดกี้
ก็มีมาให้คุณจับต้องกันละ
ประสบความสำเร็จกลัวเข้าทีมก่อน
อย่างเงี้ยถ้างานคุมละ
เดซนี่ยูโดกี้เป็นไงนี่เป็นไงดูฟูอะไรฟูอิตาลี
โอ้อิตาลี
นี่คันเซโลอย่างเงี้ย
มายังไงนะเวล่านะอะไรอ่ะ
<laughs> วีละ ไม่มันซ้อนด้วยฟูยูเวนตุส
อ๋อ
ทำแบบว่า cross กันเอาไว้คู่กันเอาไว้มีดูเด็กด้วยเมื่อกี้ไปมึงแทนดูเด็กเลย
อ่า
โอ้ stat โหดจริงแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะต้องไปเช็คเรื่อง FP ซะหน่อยเพราะทุกวันนี้ประหยัดที่แบ็คอยู่
อ๋อเหรอ
นี่ไงเอเมอร์สันเฮ้ยลงได้เนี่ยเอเมอร์สัน19ยูโดกี้บวก4ได้อุ้ยดูมันจะพุ่งไปเท่าไหร่
ได้
stat ยูโดกี้ตอนนี้122วุ้มขึ้นไป 129เดซนี่ยูโดกี้หูย
โห โหนี่กี่ดาววะน่ะ6 ดาวอ่ะ
โหเอาดาวไปทำอะไรดีวะ
เออเอาไปแบ่งขายไหมไม่ใช่มาทักษะนักเตะเขา
ตอนนี้เราก็ขาดแค่จีอาริก้าวิอาลี่แล้วสินะ
เรลี่
ที่โคตรพ่อโคตรแม่แพง
วิลลี่แพงเหรอ
แพงแบบว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ วิอาลี่นี่เหมือนกู stream สดแล้วได้ตอนนี้ออลฟอร์
เอารอฟอ โอ้โห
27,000 M กูว่ากูมีเยอะแล้วตอนนี้กูยังขาดอีก
20,000 เออ
9เท่าตัวมึงคิดดู
อีกเยอะเลยอ่ะใช่
ใช่ <laughs> แล้วมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ด้วยไม่ได้ต้องโง่นะ
ต้องอะไรอ๋อ
ต้องมีด้วยต้องมีคนขายให้มึงด้วย
โอ้
จีอาริก้าวิอาลี่ แต่ไม่เป็นไรผมมีปิปโป้อยู่
อิซากิ
นี่อินซากี้หน้าเป้าแล้วก็มีนี่สุดยอด
โอเค โอ้โหมาริโอบาโลเตลลี่
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
แน่
จริงๆพักหลังกูไปใช้โซล่า
อ๋อเจมังโก้
ตัวเล็ก แนวลุกทีมกูนี่ก็คือวิ่งหนีอย่างเดียว
ใช้ความเร็วอย่างเดียว
ชนไม่ได้ ชนปุ๊บแม่งล้มเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่ละคน
ปิว
ล้มทุกตัวก็ นะครับกิจกรรมนี้นะฮะ
ครับ ถ้าอยากให้เปิดอีกก็กดไลค์เข้ามา ให้ถึง100,000ไลค์อะ
เอ้ยแต่ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะแบบเราลองเล่นกันดูเพราะว่ามัน HW อะสำหรับใครที่อยากได้ผมว่าเด็กหงอะ
ครับ เออ
เพราะว่ามันมีแมคคาลิสเตอร์เอนโด
ใช่ใช่
โซบอสไลน์แล้วก็เทรนต์ล็อบโบด้วยใช่ไหมแต่หลักๆมันคือกลาง3คนนั้นน่ะที่แบบโหยหามาตั้งแต่
ครับ เออ ถูกต้อง
HW มาแล้วอะไอ้3 คนเนี้ย
ก็คือตัวท็อปมาเลยอ่ะอืม
ก็นั่นแหละครับกิจกรรมหมดวันที่15ตุลาคมนะ
ครับ
แล้วก็ฝากเหมือนเดิมนะครับผม
ฮะ
FC ออนไลน์เปิดตัวนักเตะไทยคนใหม่นะครับก็ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
ครับ
รับฟรีที่ Battle Pass 30 ตั้งแต่กันยายนเป็นต้นไปนะครับ
ปู๊ปุ๊บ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 นี่
ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมทุกคนครับแล้วก็การดีดหูกันในคลิปเนี่ยอย่าไปทำตามนะอันนี้เราเล่นสนุกเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันเจ็บไม่ดีนะฮะก็ดูเราอย่างเดียวพอแต่อย่าไปทำตาม
ครับ อย่าไปทำตาม ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับคราวหน้าจะได้มีเงินมาเติมเยอะๆอีกนะฮะ
ครับ ถูกต้องขอ100,000ไลค์ครับ100,000ไลค์มาเลย
ไม่ถึงอยู่แล้วแต่
<laughs> บอกว่าเวอร์ไปก่อน
ใช่ เหมือนไอ้นี่ไงอาจถ้าเกิดสมมุติปีนี้ NR มี Subscribe ครบ 10 ล้านเราจะจ้าง Linkin Park ที่มึงเปิดตัวนักร้องหญิงคนใหม่เนี่ยมาเล่น
งานที่ไทย
ถึงขึ้นมาละมึง
แต่ภายในปีนี้อะอีกกี่เดือนว่า3 เดือนอะ
ไอ้เหี้ยสมมุติเขาแบบเฮ้ยกูอยากรู้ว่ามันจะทำได้จริงก็แบบเรียบร้อยเลยนะ
แชร์กันเป็นไวรัล
กูบีคัมโซน้ำเลยนะไอ้เหี้ย
มีคำโซน้ำ
ก็นั่นแหละครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู
เดี๋ยว เขาเล่นด้วยคนดิ
เอาไงดี เราทดสอบกันเองก็แล้วกัน
ต้องทำโอทีกันละ
Let me set the record straight for a minute. Hate, I get it, stay with 'em. I don't give a I'm cool.
Technical dribbler.
Keep the fans with 'em. Yeah, they gon'
Speed dribbler.
Yeah. You and I, they already he an outlaw, getting off when he calls envy. Hit the peanut gallery, they all jelly. Yeah, they gon' remember my. Yeah. We let them say what they gon' say about us. That ain't nothing, I ain't bothered, not a problem. Haters hate, another day a dollar. Keep your money, rather have you pay the homage. Delay the profit, we go freeway on it. Yeah, the real one, not the copper. If you need reminding, holla, we ain't not the same. Real since day one, and I ain't gonna change up. Remember my name. Yeah.
ฟอร์มผมไม่เคยตกเลย เฮ้ย เอาดีๆดิ
โทษทีพี่
Let me relax. Stop assuming.